บนเส้นทางชีวิต หกสิบ ปีของคนคนหนึ่ง หากเป็นหนังสือคงเปรียบเสมือนหนังสือเล่มใหญ่ ที่บันทึกเรื่องราว ประสบการณ์ และความรู้สึกนับไม่ถ้วน หากเป็นภาพถ่าย บนผนังคงเต็มไปด้วยภาพแห่งความทรงจำ ที่เก็บทุกเรื่องราว ทุกคุณงามความดี ให้อยู่ในความทรงจำของคนรุ่นหลังตลอดไป นายแพทย์เกียรติภูมิ วงศ์รจิต เกิดเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้า สำเร็จการศึกษาจากคณะแพทยศาสตร์ รามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ได้รับวุฒิบัตรจิตเวชศาสตร์ โรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยา ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม และจบ Mental Health Policy and Planning มหาวิทยาลัยลอนดอน ประเทศอังกฤษ ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด จากความตั้งใจจะเป็นแพทย์โรคหัวใจ เมื่อไปเป็นแพทย์ใช้ทุนที่โรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์ อุบลราชธานี ได้เห็นรอยยิ้มและแววตาที่เปี่ยมไปด้วยความสุขของผู้ป่วยที่ได้รักษาจนหาย ทำให้เกิดความคิดว่า การเป็นจิตแพทย์น่าจะเป็นประโยชน์กว่าแพทย์โรคหัวใจที่มีคนเรียนมากมาย นับเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิต ด้านชีวิตส่วนตัวมีครอบครัวที่อบอุ่นน่ารัก เป็นกองหนุนที่คอยให้กำลังใจตลอดมา และเมื่อต้องก้าวขึ้นสู่การเป็นปลัดกระทรวงสาธารณสุขในช่วงเวลาที่โควิด สิบเก้า แพร่ระบาดอย่างหนัก ถือเป็นวิกฤตการณ์ทางสุขภาพครั้งใหญ่ของโลก รวมถึงบุคลากรของกระทรวงสาธารณสุข ความเป็นจิตแพทย์ได้ถูกนำมาใช้ในการบริหารงาน ช่วยประคับประคองให้บุคลากรด้านการแพทย์สาธารณสุขที่มีความกดดันและเหนื่อยล้าจากการทำงาน ได้มีขวัญกำลังใจ และมีพลังที่จะร่วมมือร่วมใจ ต่อสู้กับโรคร้ายเพื่อสุขภาพของคนไทย และหากเกิดปัญหาขึ้นเมื่อใด ก็พร้อมพูดคุย รับฟัง และให้ความเป็นธรรม เท่าเทียมกับทุกฝ่าย ด้วยความเป็นครู เป็นพี่ เป็นน้อง ดังวิสัยทัศน์ในวันรับตำแหน่งปลัดกระทรวงสาธารณสุขวันแรก และตลอดระยะเวลาสองปีที่ผ่านมา ท่านได้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่า ทุกคนในกระทรวงคือเพื่อนและพี่น้องที่ต้องเกื้อกูลกันและกัน ด้วยแนวคิดอันทันสมัยและความมุ่งมั่นที่จะนำกระทรวงสาธารณสุขให้เป็นองค์กรชั้นนำ ก้าวไปข้างหน้าให้ทันกับโลกยุคใหม่ ท่านได้สร้างอัศวิน ซึ่งเป็นผู้นำรุ่นใหม่ที่มีความเข้มแข็งทั้งด้านร่างกายและจิตใจ มีความรู้และเป็นทั้งนักคิด นักวางแผน นักบริหารที่ก้าวทันการเปลี่ยนแปลง กล้าที่จะเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่ยากลำบากด้วยความมุ่งมั่น มีหลักคิดในการทำงานสั้นๆ คือ ซี พี อาร์ ได้แก่ เป็นนักคิดที่ดีภายใต้หลักเหตุผล มีทักษะในการวิเคราะห์บูรณาการความคิดหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอ มองโลกในแง่บวกมองหาโอกาสมากกว่าอุปสรรค และทำทุกอย่างเพื่อสังคมและประเทศชาติ ในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ด้วยแนวคิด นนก หรือนำหนึ่งเก้า ทำให้เกิดการวางแผนล่วงหน้าสามารถป้องกันควบคุมโรคได้อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดนวัตกรรมมากมายอาทิ มาตรการ Bubble and Seal ในสถานประกอบการ สูตรฉีดวัคซีนไข้เพื่อให้ทันรับมือกับการแพร่ระบาดของโรค โรงพยาบาลบุษราคัมดูแลผู้ป่วยกลุ่มสีเหลือง Hospital โดยใช้เตียงโรงแรมเป็นเตียงโรงพยาบาลดูแลผู้ป่วยกลุ่มสีเขียว ระบบการดูแลรักษาที่บ้านและชุมชนในผู้ป่วยกลุ่มที่ไม่มีอาการหรือมีอาการเล็กน้อย เจอแจกจบการรักษาแบบผู้ป่วยนอกและแยกกักตัวเองที่บ้าน และเตรียมพร้อมให้ประชาชนใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับโควิด สิบเก้า ได้เมื่อสถานการณ์คลี่คลายเข้าสู่การเป็นโรคประจำถิ่น และเดินหน้างานของกระทรวงสาธารณสุขในด้านอื่นๆไปพร้อมกันไม่ว่าจะเป็น นโยบายสามหมอให้คนไทยทุกครอบครัวมีหมอประจำตัวสามคน พัฒนาหน่วยบริการปฐมภูมิและระบบประกันสุขภาพทั่วหน้าทั้ง สามสิบ บาทรักษาทุกที่มะเร็งรักษาทุกที่และปรับโฉมสถานบริการตามนโยบาย อี เอ็ม เอส ส่งเสริมสมุนไพรและภูมิปัญญาไทยโดยเฉพาะกัญชาทางการแพทย์ให้ประชาชนนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างถูกต้อง ดูแลสุขภาพผู้สูงอายุรอบด้านครอบคลุมทั้งร่างกายและจิตใจ ด้วยการบริหารงานที่เปี่ยมล้นด้วยธรรมาภิบาลและมุ่งมั่นทุ่มเทของท่านปลัดเกียรติภูมิวงศ์รจิตที่ต้องการสร้างกระทรวงสาธารณสุขให้เป็นองค์กรแห่งความสุขมีความรักและสามัคคี ถือเป็นวิสัยทัศน์และผลงานอันทรงคุณค่าของท่านปลัดเกียรติภูมิ เกียรติภูมิแห่งกระทรวงสาธารณสุขอย่างแท้จริง